Donaus สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วพบกันอีกแล้วนะครับกับ Donaus ของเราครับ เทคโนโลยีแบบไหนนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีแบบใหม่ตัวไหนนะครับผมที่มีในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ Donaus ของเราเอามารวมไว้ที่นี่ที่เดียวครับ เมื่อคลิปที่แล้วครับเราได้รู้นะครับผมแล้วก็ได้ดูกันไปในส่วนของ DigitalTV นั่นเอง กับตัวขยายสัญญาณ DigitalTV ของ Donaus ของเรานะครับ วันนี้ครับเกี่ยวกับ DigitalTV เหมือนกัน แต่วันนี้เป็นเทคโนโลยีของเสาอากาศครับ เสาอากาศของ Donaus ของเรานะครับ เป็นเสาอากาศที่เรียกได้ว่านะครับผมเทคโนโลยีใหม่นะครับ แล้วก็รวมถึงออกแบบดีไซน์ใหม่ และเสาอากาศใหม่ด้วยนะครับ เสาอากาศ Donaus ของเรานะครับ ใช้กับ DigitalTV ในระบบของ ดี วี บี ที สอง นั่นเองครับ สำหรับ ดี วี บี ที สอง นี้นะครับผมคุณจะได้ชมทีวีดิจิตอลแบบได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการดูแล้วไม่กระตุก ดูแล้วสัญญาณไม่ขาดหายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ คุณจะได้ดูภาพยนตร์แบบ Full เอช ดี เลยทีเดียวนะครับ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ อัตราการขยายนะครับของเสาอากาศ Donaus ของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ ดี บี ไอ เลยทีเดียวนะครับ สิบถึงยี่สิบสี่ ดี บี ไอ ครับทำไมถึงเป็น สิบถึงยี่สิบสี่ ดี บี ไอ ล่ะ แล้วปกติมันเท่าไหร่นะครับ ปกติโดยทั่วไปที่เราใช้เสาอากาศกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ ห้าถึงสิบ ดี บี ไอ เท่านั้นนะครับ แต่เสาอากาศของ Donaus ของเรานะครับ อัตราการขยายอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ ดี บี ไอ เลยทีเดียวนะครับ มุมการรับสัญญาณนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาครับ คุณไม่ต้องไปติดตั้งไม่ต้องไม่ต้องไปหมุนอะไรให้มันมากมายนะครับ เพียงแค่คุณติดตั้งแล้วตัวในส่วนของเสาอากาศ Donaus ของเราเนี่ยก็จะทำงานให้คุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วติดตั้งง่ายด้วยนะครับ มาเปรียบเทียบกันดีกว่าครับว่าเสาอากาศโดยทั่วไปครับของที่เราใช้อยู่ตามบ้านหรือว่าตามหอพักนะครับ เป็นหนวดกุ้งทั่วไปเนี่ยแล้วเสาอากาศ ของ Donaus ของเราต่างกันตรงไหนนะครับ เสาอากาศโดยทั่วไปครับ ก็ ถ้าหากว่าเป็นเสาอากาศที่ไม่มีตัวขยายสัญญาณนะครับ ก็จะรับสัญญาณได้ประมาณอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเสาอากาศหนวดกุ้งครับ ที่มีตัวขยายสัญญาณอยู่ในตัว ก็จะรับสัญญาณได้ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนั่นคือเสาอากาศภายนอกนั่นเอง เมื่อคุณติดตั้งภายนอกครับ คุณจะรับสัญญาณได้ไกลประมาณอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเสาอากาศของ Donaus ของเรานะครับ คุณจะรับสัญญาณได้ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว โอ้โห นะครับ รับสัญญาณได้ไกลมากขนาดนี้ อยากจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน จะมหึมาขนาดไหนนะครับ มามาดูกันเลย เสาอากาศ Donaus ของเราคือตัวนี้ครับ โอ้โหนะครับ ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด เป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเสาอากาศ Donaus ของเราเนี่ย เป็นตัวเล็กติดตั้งง่าย คุณจะติดตั้งภายในหรือว่าภายนอกก็ได้นะครับ กับเสาอากาศตัวนี้ อย่าลืมนะครับว่ามุมการรับสัญญาณของเราเนี่ยได้มากถึง เจ็ดสิบ องศาเลยทีเดียว ใช้คู่กับตัวนี้ครับ กับตัวขยายสัญญาณ DigitalTV ของ Donaus ของเรานั่นเองที่เราได้ชมกันไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใช้คู่กัน รับรองได้เลยครับว่าคุณจะได้ดูทีวีดิจิตอลทีวีได้แบบไม่สะดุดและที่สำคัญครับ จาก สี่สิบเจ็ด ช่อง เมื่อคุณติดตั้งไปแล้ว คุณอาจจะได้สัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ช่องครับ แต่ถ้าหากว่าติดตั้งคู่กันปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะได้รับชมอย่างเต็มที่อย่างจุใจเลยทั้ง สี่สิบเจ็ด ช่องก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหานะครับ ยังไม่ได้จับจองตัวขยายสัญญาณ DigitalTV ของ Donaus ต้องรีบแล้วด้วยนะครับ เรามีจำนวนจำกัด แล้วตอนนี้ตัวนี้กำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับเสาอากาศของ Donaus ของเรานะครับ ต้องรีบเป็นเจ้าของกันแล้วด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันครับว่าเราจะมีเทคโนโลยีตัวไหนมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมขอไปติดตั้งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสองตัวนี้จะไปติดตั้งให้กับกิ๊กเอ้ยไม่ใช่นะครับ ไปแล้วแหละ สวัสดีครับ